ในวันนี้นะครับเรามาลุยกันต่อในด่าน Big Wave Beach นะครับ ใน Plants vs Zombies 2 นะฮะ ครั้งที่แล้วได้เจ้าสาหร่ายไปแล้ว เหลืออีกไม่กี่ด่านนะครับ จะมาถึงเจ้าโบลิ่งและข้างหน้านี้โบลิ่ง3ลูกนะครับ บรรยากาศมันดีนะฮะโซนนี้ ตัวใหญ่มาแล้ว มีพื้นที่ให้เยอะขึ้นตรงนี้ เอาโบลิ่งมาเลยเหรอ โบลิ่งเขาบอกว่าปาแล้วมันจะกระเด้งไปที่อื่น คล้ายๆกับวอลนัทในภาคแรกเลยอะเหมือนกันเลย แล้วแต่ละอันเหมือนกันไหม มันก็เหมือนกันนี่ อ่ะฮะ มันไม่ได้อยู่เป็นพืชตัวเดียวกันเหรอ เด้งไปเด้งมา ข้างบนข้างบน หรือว่าเฉพาะด่านนี้จับแยก มา damage ไม่แรงเลยอะ damage เบามาก โอ้โห เดี๋ยวสิ เฮ้ยเดี๋ยว เยอะไปเยอะไป เจ้าตัวเล็กเดี๋ยวก่อน เจ้าตัวเล็กไปเลยนะ สายฟ้ามา ข้างบนไป ข้างบนไป เหมือนวอลนัทในภาคแรกเลย ด่านที่เพิ่งเล่นไป ปาวอลนัทเป็นโบลิ่ง damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ หมวกเพิ่งจะหลุดเนี่ย โอเค ข้างล่างไป สายฟ้าตรงกลางไป มาแล้วมาแล้วตัวเล็ก เฮ้ยตัวเล็ก ข้างบน ตรงนี้ ตรงนี้ ข้างล่าง ข้างบน ข้างบน โอเค เกือบไปแล้ว ยังเหลืออีกเวฟหนึ่งฮะ สายฟ้าโอเคมา ข้างล่าง ตรงนี้ เป็นไง อะไรตัวนี้อะไรขึ้นมาทำไมโอ้ยตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มา สายฟ้าไป โดน เป็นไง สายฟ้าไป โอ้โหปามาอีก เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ อันนี้ก่อน สายฟ้าไป โอเค เกือบไปแล้ว โหยากเหมือนกันนะ damage ไม่ได้แรงเลย สายฟ้าไป อันนี้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ยังไม่ปลดล็อกนะฮะเอามาให้ลองใช้ โอ้โห what วางไม่ได้ข้างหลัง โอ้อะไรมันจะขนาดนั้น คอมเมนต์บอกว่าคือกระหล่ำเนี่ยไม่ต้องวางใบบัวก็ได้ใช่ไหมมันลอยได้ โอเค เอาละ <laughs> ที่วางไม่มีอ่ะ ข้างหลัง อันนี้วางไปนี่ลอยได้ใช่ไหมตกลงลอยได้จริงด้วย โอเค เงินมาก่อนเงินมาก่อน ลืมบูสต์เงินแฮะ ไปกลับไปนู่นเลย อันติไม่มีเหรอ อันติมีแป๊บหนึ่ง ติมาก่อน สลายไป โอเค เงินมาหน่อย ลูกโป่งมา ดักไว้ สลายมา สลายมา ลูกโป่งดักไว้ก่อน โอเคครับโอเคครับได้อยู่ ลูกโป่งมาดักไว้หน่อย ดักไว้หน่อย สลายไป สวย เฮ้ยเหลือตัวหนึ่ง รอดมาได้ยังไงรอดมาได้ยังไง ตัวนี้ไป ลูกโป่งดักไว้ลูกโป่งดักไว้ อันนี้มา ลูกโป่ง ลูกโป่งสไลด์อันติไป โอเค ลูกโป่ง ใบบัวมา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวสิ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอยู่ๆน้ำก็ลงอันตีไปหน่อย ฮะ สไลด์มา โอเค ดักไว้ดักไว้ ขึ้นมาได้ตัวนึงอ่ะสไลด์ไป กระลำกระลำมาเร็ว อันติมา ลูกโป่งลูกโป่ง ลูกโป่ง ลูกโป่ง เดี๋ยวไม่มีที่วาง ที่วางหน่อย อ๋อเว็บสุดท้ายแล้วโอเค เฮ้ย <laughs> ไม่ให้เลือกอีกแล้ว น้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ข้างหลังไม่ถึงใช่ไหมโอเค แล้วดูอีกแล้วเอ้ยนี่ไงโบลิ่ง ให้ตัวยิงแบบดั้งเดิมมาอ๋อมันไปทีละอัน มันไปทีละอันนี้เอง โอเค โอ้ยตรงนี้ไม่ทันข้างล่าง โบลิ่งไปโบลิ่งโบลิ่ง โอ้โหไม่ทันฮะไม่ทัน อันนี้ไป ไม่ทันอ่ะตรงนี้ ตัวยิงไม่พอ ตัวยิงไม่พอครับ สลายไปโอ้โหเรียบร้อยไปแถวหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเวฟ ข้างบนอีกโอ้โห มันยิงไม่ทันยิงไม่แรง อ่ะอันติไป อันติไป โบลิ่งมาถ่วงเวลาหน่อย ข้างบนข้างบนไม่น่าจะไหวไหวไหมข้างบน กันไว้กันไว้ โบลิ่งโบลิ่ง ไหวไหมตรงนี้ไหวไหวข้างบนข้างบนเอานี้ออก โบลิ่งไป อันนี้ดัก ได้ไหมไม่ทัน เฮ้ยทันอยู่ได้อยู่ เหลือข้างล่าง กินดิกินดิกินดิ อ้าวไม่ทันโอเคเรียบร้อย มี surfboard ด้วยจำได้ surfboard นี่คือ พอวางปุ๊บมันจะกั้นการโจมตีของเรา โอ้โหแล้วพืชเลือกมาให้ sunflower รุ่นแรก แล้ว potato mine มาทำอะไรอ่ะวอลนัทเอามาทำอะไรด่านนี้ <laughs> เลือกพืชมาให้แบบ จริงๆมัน level up ได้แล้วนะฮะแต่ว่ากดไม่ได้ตรงนี้โอเคมาลองดูก่อน200ข้างหลังสร้างเงินไปแล้วกัน เขาจะกินอันไหนกินใบหรือว่ากินวอลนัท ต้องลองดู กินวอลนัทก่อนโอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วอลนัทกันไว้ โบลิ่งมา ulti ไปเลย ปล่อย3ลูกลูกโป่งมากันก่อนอ๋อนี่ไงนี่ไงมาแล้ว ล้มไปเลย <laughs> วอลนัทกันไว้ตรงนี้ไว้ โอ้โห เดี๋ยว อันนี้ไป โอ้โหสาหร่ายไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ โอ้โหทีเดียว ทีเดียวหายหมดทั้งแมป สุดยอดบอลลูน บอลลูนไป เป็นไง เป็นไง วางไปโบลิ่ง อันนี้ไป กั้นไว้ บอลลูน มาเลยบอลลูน จัดการ <laughs> เป็นไง เป็นไง หายทั้งแถว กลับบ้านไปเลยนะ เจ้าโบลิ่งจะกลิ้งไปชนซอมบี้ได้หลายตัวนะครับ ยิ่งลูกใหญ่ damage ยิ่งแรง แต่มันก็เท่ากันไม่ใช่เหรอ ลูกไหนใหญ่กว่ากันน่ะ damage 45 damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ recharge เร็วฮะ ราคา 200 ก็ถือว่าโอเคนะกลางๆ ผมว่า เลียนแบบกระหล่ำดีกว่า สาหร่ายไม่จำเป็นแล้วสาหร่ายมันได้ไม่กี่ตัว ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ตัวสร้างเงินมาออกไม่ได้ เพราะว่าอะไร อย่าบอกนะว่ามีเงินให้จำกัด จำกัดจริงด้วย มีเงินให้จำกัดครับ ถ้ามีเงินให้จำกัดอย่างนั้นสาหร่ายก็ต้อง <laughs> เราต้องเลียนแบบสาหร่ายแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น มันจำเป็น สร้างเงินไม่ได้ อันติมา มันจะไหวไหมมาลองดูก่อน บอลลูนไป บอลลูนไปว่าแล้ว บอลลูนไป โอ้โหระเบิดเลยเหรอ What ระเบิดเลย บอลลูนไป ข้างบน มีแค่ wave เดียวใช่ไหม ปัญหาคือตัว surfboard นี่แหละ ต้องจัดการก่อน surfboard นี่แหละฮะตัวปัญหา เอามากั้น เอามากั้นเหรอ อ๋อตัวอยู่ในน้ำมันสะกดจิตไม่ได้เหรอ ใช่หรือเปล่า กั้นตรงนี้ไว้ หมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว หมดแล้วครับ อันนี้ไป ข้างบนเอ้ยไม่ทันตรงนี้ เฮ้ย ulti มีเพียบเลยนี่ อ้าวหมดแล้วเพิ่งเห็นว่ามี ulti เยอะ ไปเลยครับ wave สุดท้ายแล้วใช่ไหมไปใช้ไปเลย easy มาก โอ้โห สร้างดวงอาทิตย์อย่างน้อย 2,000 ห้ามปลูกเกิน 16 ต้น ผม boost sunflower ไปถ้าเกิดผมเลียนแบบเนี่ย มันจะเลียนแบบตัว boost หรือเปล่าอันนี้อยากรู้ ถ้าเลียนแบบตัว boost นี้คือแบบดีมากเลย น้ำขึ้นมาถึงข้างบนตรงนี้เลยอะ โอเค ต้นหนึ่งให้225เอ้ย บูสให้ด้วยขอบคุณมากเหมือนกันเลย ดีมากดีมาก Brains <laughs> โอพีมากเลยโอเควางไป วางไป เดี๋ยววางข้างหน้าวางข้างหน้า วางข้างหน้า นี่ โบลิ่งไปเอาโบลิ่งวางไม่ได้เหรอเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อต้นไม้เต็ม ลืมไปมันจำกัดต้นไม้ขุดออกก่อนด่วนเลย เกือบไป อ่ะฮะ สร้างเงินเสร็จแล้วก็ออกไปเลย สร้างเงินเสร็จแล้วก็ออกไปเลย ลูกโป่งมาอันนี้มา อันนี้ออกไป อันนี้มา Brains ไปเลยครับอันนี้ นี่มานี่เลย อันนี้มานี่เลย อันนี้ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย ระเบิดไปนี่ด้วยตูม ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง มีเยอะมีเยอะ ขุดออกไปเลย ลูกโป่งมา ระเบิดไป อันติหน่อยมาหลายตัว มาหลายตัว ขุดออกไปเลยอันนี้ อันติไป ลูกโป่งโอพีมากๆ สุดๆ ข้างบนไป อันติไป อันติไป เรียบร้อย ยังไม่ได้ใช้โบลิ่งเลย โอเค เอาละฮะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ